สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมกอล์ฟ นครนายกนะครับ ก็มากันอีกคลิปหนึ่ง ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เมื่อเที่ยวที่แล้วที่ ค้างไว้ ก็บางองค์ได้มีการถ่ายเป็นภาพขยายไว้นะครับ <coughs> เป็นภาพขยายไว้ องค์นี้จะเป็น หัวหาดนะครับ หัวหาดเล็ก หัวหาดพิมพ์เล็กนะครับผม องค์นี้ หัวหาดพิมพ์เล็กเนี่ยแบ่งออกไปอีกตั้งหลายบล็อก นะครับ อ่า แบ่งออกไปอีกหลายบล็อก แต่เพื่อนๆควรจดจำ ควรจดจำ พิมพ์ที่ ค่อนข้างเจอบ่อยๆนะครับ นี่จะเป็นพิมพ์หนึ่งละ เอกลักษณ์ของท่านเลยเนี่ย บัวคว่ำบัวหงาย มีข้าง มีประภามณฑล มีข้างรัศมี เป็นเอกลักษณ์ท่านอยู่แล้วนะครับผม ทีนี้ก็ จะมาเป็นอีกองค์หนึ่ง อันนี้ก็เป็น หัวหาดพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับผม นี่ หัวหาดพิมพ์เล็กเหมือนกัน เนี่ย แกะโบราณเนี่ยครับ เขาจะไม่เรียบร้อยฮะ ทุกหลวงพ่อครับโบราณเนี่ย เวลาเขาแกะเนี่ย แม่แม่แม่พิมพ์เนี่ย ธรรมชาติของเขาจะไม่เรียบร้อยอยู่แล้วนะฮะ ดูเส้นรัศมีนะครับ เห็นไหมครับ จะวิ่งขึ้นไม่ไม่ได้ค่อยเรียบร้อยอะไรเท่าไหร่ พวกอย่างเงี้ย รอยธรรมชาติพวกนี้สำคัญ เพื่อนๆเห็นเห็นไหมครับ วงแขนเนี่ย คม คมธรรมชาตินะครับ คมธรรมชาติเนี่ย พวกรอยแตกพวกนี้ เนื้อหาพวกนี้เพื่อนๆต้องจำนะครับ เวลาพระเครื่องเนี่ย โดนเหงื่อ โดนบูชามาเนี่ย โดนเหงื่อ โดนอากาศบ้าง เหงื่อบ้าง มันก็จะเกิดเนี่ยฮะ เนี่ย ธรรมชาติเนี่ยให้เห็น นะครับ เนี่ย ธรรมชาติเนี่ย ให้เห็น เนี่ยสำคัญนะครับ พวกธรรมชาติพวกเนี้ย ตามซอกในลึกๆพวกนี้จะแห้งนะครับ แห้งเป็นธรรมชาติ อ่า อันนี้จะเป็น พิมพ์โบราณ เมื่อรู้สึกจะเป็นคลิป ก่อนๆเนี่ย ที่ผมลงไปเนี่ยว่า ได้ขายไปแล้วเนี่ย ลูกค้าสั่งตลับ ผมก็มาถ่ายรูปไว้ นะครับผม มาถ่ายรูปไว้ ในนี้ อ๋อมีส้มเสี้ยว ส้มเสี้ยวองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้สวย พระสวยๆพวกนี้โดยมากจะแพงหมดแล้วครับ จดจำธรรมชาติพวกนี้ครับ ธรรมชาติ เนี่ย ธรรมชาติพวกนี้ครับ พระส้มเสี้ยวก็เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่เล่นไม่ยากนะครับ เป็นพระอีกพิมพ์ที่เล่นเล่นกันไม่ยาก จำพิมพ์พระแม่นๆนะครับ ส้มเสี้ยวเนี่ยผมน่าจะเคยเอาลง น่าจะเคยลงแล้วสักสามองค์ แต่องค์นี้ไม่ได้ลงนะครับ ในในเนี่ยคือขายไปแล้ว ขายไปก่อนนะครับ ก็มาอันนี้ อันนี้ซ้ำนะครับ ผมถ่ายรูปไว้ อุบ่วงนะครับ อ่า อุบ่วง เพื่อนๆดูเนื้อครับ เนี่ย เขาจะอมเทา เขาจะอมเทา พระเครื่องหลวงปู่ศุขนะครับ เทคนิคของผมเนี่ย ถ้าเนื้อดำเลยเนี่ย ผมไม่เล่นนะครับผม อาจจะแท้แต่ว่าผมไม่ ผมอาจจะเข้าไม่ถึง แต่ผมจะเอาที่ผมแบบ ดูแล้วซื้อมาแล้วผมเก็บก็ได้ ขายก็ได้ อันนี้เราคุยกันตรงๆนะครับ อันนี้พิมพ์อุบ่วง อุเนี่ยยังติดอยู่ สองข้าง ฐาน พิมพ์พวกนี้ถ้าขาวๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าหลาย หลายตังค์เลยแหละ อันนี้จะเป็นข้างยันอีกองค์หนึ่ง อันนี้ <coughs> จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ฐานจะกว้างเห็นไหมครับ วงขาจะกว้าง พิมพ์เนี้ยผมจะได้หลายสภาพ ทั้งสวยและไม่สวย จะเป็นดาราไม่ใช่ดารา ก็ผ่านมือมาหลายองค์แล้วนะครับ ฐานกว้างๆอย่างเงี้ย มันมีหลายแม่บล็อกนะครับ ฐานยันเนี่ย มีหลายแม่บล็อก ครับ อันนี้จะเป็น อันนี้ก็ได้มาแบบนี้เลย ผมจะเอาให้ชัดที่สุดแล้วกัน อันนี้เป็นตัดชิดตะกั่วนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูแบบนี้แล้วกัน ตัดชิดตะกั่วเนี่ย อย่างที่ผมเคยบอก เพื่อนๆสังเกต บัวสิครับ บัว บัวบนบัวล่างเนี่ย เหมือนคลิปที่ผมเคยเอาเทียบให้ดูกับข้างเรียบเนี่ย จะต้อๆ ขาเขาจะไม่ค่อย อ่า มีมิติเท่าไหร่ ไม่เหมือน อ่า ข้างเรียบเนี่ยเขาจะบางทีจะแกะเห็นขาอยู่ตรงเนี้ย แต่ถ้าตัดชิดเนี่ยโดยมากจะ ทิ่มลง เขาจะดูสัดส่วนเขาต้อๆครับ ต้อๆ ต้อๆ อันนี้เป็นชินตะกั่วนะครับ อีกองค์หนึ่งที่ที่ ขายไปแล้วนะครับผม ขายไปแล้ว ตัดชิดตะกั่วเนี่ย ไม่ใช่องค์นี้นะครับ อีกองค์หนึ่งเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะสวย องค์นั้นเดิมๆ จากพิมพ์เขาเนี่ยหน้าเขาจะโดน ในคลิปเนี่ย อันนั้นไปดูเนี่ยจะเข้าใจมากกว่าองค์นี้นะครับ อ่า ก็มาให้ดูสภาพแบบ นี่ นี่ก็เป็น ข้างยันอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่เป็นข้างยันอีกองค์หนึ่งไม่ค่อยสวย องค์นี้ได้มา ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เลี่ยมเก่าแบบนี้เลย แต่ผมไม่ไม่ได้ถ่ายด้านหลังไว้ด้านหลังเนี่ยมีจานดูง่าย นี่ครับ ธรรมชาติของการเนี่ยโดนบูชามาเนี่ย ก็จะจะมีธรรมชาติให้เห็น สัดส่วนพระเนี่ยต้องจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับ ช่วงวางแขน ช่วงขา นี่ก็จะเป็นอีกแม่บล็อกหนึ่ง อันเนี้ยเป็นฐานแคบ ฐานแคบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูฐานกว้าง เนี่ยครับ ตรงช่วงเนี้ยเขาจะกว้าง ฐานแคบของอันที่แล้วผมก็ให้ดูไปองค์หนึ่ง องค์นั้นจะสวยที่อยู่ในคลิปนะครับ อันนี้จะไม่สวยเท่าไหร่ อันนี้จะไม่สวยเท่าไหร่ โทษนะครับ อันนี้จะไม่สวยเท่าไหร่ แต่จำเอกลักษณ์ให้ดีนะครับ ถ้าเป็นฐานแคบเนี่ย เส้นนี้จะไม่เอียง ลองกลับไปดูคลิปเดิมๆของผมนะครับ ฐานนี่จะแคบ ขาเนี่ยจะแคบ แล้วเส้นนี้จะไม่เอียง ฐานนี่จะไม่เอียงเหมือนฐานกว้างนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามมันนี่เลย อ่า อันนี้ก็เป็นหัวหาดอีกพิมพ์หนึ่งที่ที่ผมคุยไปเที่ยวที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ซูมให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะเห็นว่า เนี่ย ความขาวธรรมชาติอะไรแบบนี้นะครับ ไม่อยากพูดซ้ำอันนี้ อ่า ให้ดูนี้ครับ องค์เนี้ย เป็น พระพิมพ์ส้มเสี้ยวนะฮะ ที่ผม เช่าแพงที่สุด ผมเช่าแพงที่สุดแล้วก็ มีคนแบ่งไปแล้ว องค์นี้ผมเช่าแพงที่สุดนะครับ ให้ดูกัน ดูจะจดจำหน้าครับ ส้มเสี้ยวจะมีหลายบล็อก แต่บล็อกเนี้ยจะนิยมนะครับ สวยสวยแบบเนี้ยผมรับเช่าเป็นแสนแล้วกันเอางี้ เอามาส่งผมได้ อย่างเงี้ย คือยังไม่อยากอธิบายเพราะว่าอย่างที่เคยบอกครับว่ายังไม่มีโต๊ะที่ที่รับเข้าไปนะครับ แต่เนี่ยผมให้ดูเนี่ยความคมดูธรรมชาติเนี่ยอ่าอันนี้มาดู พระทองแดง พระทองแดง เนี่ยครับจำพวกรัศมีเนี่ยเพื่อนๆต้องจำให้แม่นนะครับ เขาจะแกะเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ สองฝั่งเนี่ยจะออกทื่อๆ คมเป็นสันเนี่ยคมเป็นสัน แต่ว่าการแกะเนี่ยจะทื่อๆ ทื่อๆ เพราะเป็นการแกะโบราณนะครับ เป็นการแกะโบราณ จะมาคมๆแบบเรียวๆเลยเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ซื้อแล้วก็รอยเดือดพวกนี้ถือว่าสำคัญนะครับเนี่ยรอยเดือดพวกนี้ ถ้าพระพวกนี้ไม่เดือด ก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับ ดูกันที่ว่าความเนี่ยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยหน้าอกฐานหน้าดูทุกอย่างนะครับว่ารายละเอียดครบไหมครบก็แพงหน่อยนะครับ อย่างนี้ก็รับเช่าเป็นล้านครับ ครับก็ฝากกดอ่าติดตามนะครับ กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำใหม่ เพราะว่าแบตเริ่มหมดแล้วสวัสดีครับผม